ครับผม PC70/8 ตัวนี้นะฮะปัญหาเรื่อง ระบบไฮดรอลิกเหมือนเดิมนะครับไฮดรอลิกค้าง นะ แก้ไขก็คือหัวหน้ากิจจา ซ่อมแพคอนโทรลมาใหม่นะครับ ซ่อมแพคอนโทรลมาใหม่ นะ ตอนนี้อยู่ในโหมดของการปรับแต่งปรับจูน ปกติเมื่อก่อนเนี่ยแตะสวิงไม่ได้แล้วครับแต่อุปกรณ์ก็จะ pressure ค้างโหลด ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับประกอบใส่ขึ้นเข้าไปแล้ว จะมีปัญหาที่แพคอนโทรลเยอะแยะไปหมดนะครับถ้าไฮดรอลิกค้างไม่ว่าของใครก็ ถ้าไม่ซื้อใหม่ก็ต้องทดสอบทดลองในการแก้ไขปรับปรุงมัน นะซื้อใหม่ก็หลายตังค์เหมือนกันครับ ทางศูนย์คมประสูตรเนี่ยก็เสนอมาเกือบ 200,000 นะ แพคอนโทรล 70-8 ตัวนี้ครับผม